ครับ สวัสดีตอนเช้าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็พาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งเห็ดคือเก่าแล้วครับผม ขึ้นมาแต่มื้อนี้ก็บ่มาเดิกปานใดพี่น้อง มื้อนี้มาแจ้งแล้วล่ะพี่น้อง แจ้งแล้ว สิตะเว็นแดงแล้ว แต่ว่ามาฮอดก็โอ้ ไต่บ่ได้พี่น้องเนาะ แยงเข้าป่าเข้าดอนก็ยังทันได้เห็น ก็เลยต้องใช้ไฟ ไต้ไฟส่อง มาฮอดดอนนี่ล่ะพี่น้อง ดอนแรก ดอนเก่า ดอนเดิมนี่ล่ะ <laughs> มาฮอดแล้วก็ต้องแวะเบิ่งซะก่อน มาเมื่อไหร่ต้องแวะดูล่ะพี่น้อง ก็มาฮอดแล้วพี่น้อง มาแวะปุ๊บก็เห็นปั๊บอีกในดอนนี้บ่ผิดหวังอีหลีพี่น้อง เนี่ย วางขู่หลูอยู่นี่พี่น้อง เห็ดระโงกครับผม พี่น้องเห็นบ่ ใบตองปกหัวเพิ่นอยู่เนี่ย นั่น พี่น้อง ไข่เห็ดระโงกขาวครับผม ดอนน้อยๆเลยพี่น้อง มายามใดก็สิกายเพิ่นก่อน กายบ่ได้ก็ต้องแวะเบิ่ง แวะเบิ่งยามใดก็ได้ยามนั้น โอ้ ผู้ใดสิบ่แวะเนาะ เนี่ย อีกไข่หนึ่งนี่พี่น้องกำลังสิโผล่ดินนะ กำลังสิโผล่ดินพี่น้อง จิ้มแท้ตัวนี้ นี่ ทำลายหลักฐานก่อนพี่น้อง <laughs> เป็นหยังคือปกไว้จั่งซี้ ย้านหมู่รู้พี่น้อง <laughs> ย้านหมู่รู้ <laughs> คันหมู่ฮู้นำแล้ว ห่วย หมู่มาแวะก็หน่วยแล้วชาตินั่นแหละ พี่น้อง เดี๋ยวเห็นแต่ไกลเลยนี่ เห็ดระโงกขาวครับพี่น้อง ไข่แล้วก็เห็นจูมเพิ่นแล้วบัดทีนี้ มาเมื่อไหร่ต้องแวะดู ป๊าด เบิ่ง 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 พี่น้องเบิ่ง เพื่อ สามครับผม ปาดสามกับสามงามคักงามเนี่ยตัวนี้แม่ เพื่อ พี่น้อง ปาดงามคักงามเนี่ย เพื่อ โอ้ยหมู่บ่ออกก็ออกเลยพี่น้องดอนนี่ งามคักงามเนี่ย สามดอกสามไส้เลยพี่น้อง สามไส้เลย นี่ไข่น้อยพี่น้อง ยังมีแถมไข่น้อยอีกอยู่ เห็ดเผิ่งฝ้ายพี่น้อง เห็ดเผิ่งฝ้าย สองอันครับ พี่น้องมาเบิ่ง ผลงานดอนประเดิม <laughs> ดอนประเดิมดอนแรกดอนผ่านบ่ได้เลยพี่น้องมื้อนี้ได้ เห็ดระโงกพี่น้องเห็ดระโงก ของไข่ กับสามบาน อันนี้เห็ดเผิ่งฝ้ายพี่น้อง ออกทุกแนวเห็ดดีดีพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ออกสองอย่าง ไปลุยน้ำกันต่อครับผมแกงอะไรพี่น้องนกฮ้องแซวแซวแล้วครับผม ไปลุยน้ำกันต่อครับผมโคกเครื่องบุรบาทนี่ครับพี่น้อง แกงแล้วพี่น้องในหมอดไฟระบาดที่นี่ <laughs> หูแกงตาใสแล้วพี่น้อง มาเลยปะ เส้นเห็ดนาแลแล้วครับผม เห็ดนาแล เบิ่งเห็ดผึ่งฝ้ายหมูนี่พี่น้อง เห็ดผึ่งฝ้ายครับผม น่ะ เป็นยุ่มเลยครับนี่ สี่ดอกครับ ดอก เพิงไฟเพิงเขาเพิงไข่เลยพี่น้อง ย่างเสียบเลยพี่น้องเห็ดอันนี้ สี่ดอกครับผมโอ้แก่งมากกับมันอยู่เอามันหมานเด้อครับ มันหมานเด้อเจ้าพ่อเพิงนกยุงครับ ยืนเบียดต้นไม้อยู่พี่น้องอ๋อเป็นดอกไงแท้ รอดหูรอดตาคนมาได้ยังไงนี่ <laughs> เห็ดไผเห็ดมันคือว่าแล้วเนาะ นี่ดอกบางไงเด้อพี่น้อง กำลังแกงดีครับเพิงนกยุงซ้ำนี่ เห็ดฟอครับ งามจัง นี่ก็เห็ดเพิงครับผม เพิงทหาร สองดอกครับ นกยุงอีกดอกครับ ระโงกบานนะ อีกสองดอกครับ มันติดกันนะ จีน้อยอยู่ก็มีพี่น้อง สามอัน เอาจักอันนะเนาะ เพื่อนบ่เหลือ <laughs> เปลี่ยนหนึ่งพี่น้อง แมงเจาะไปเครื่องหนึ่ง อีกดอกหนึ่งครับ อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ ขาเน่าคักแท้ตัวนี้ แต่ว่าดอกดีอยู่พี่น้อง เห็ดเผิ้งอันนี้สิขาโกนนะพี่น้องเนาะ อีกสองดอกหนึ่งครับ งามอยู่เลยพี่น้อง อยู่ใต้ขอนนี่งามพี่น้องมึง สามอัน พู้นน่ะ โอ้ ลี้อยู่ใต้ขอนน่ะ สามอันพี่น้อง นี่อันหนึ่งสองอันหนึ่งอยู่ไกลๆ อยู่พี่น้องเห็นไหม ครับ แดงๆ ครับ อีกสองครับนี่ ดอกนี้แฮงงามพี่น้อง ยืนเทเลออยู่ นะ โอ้ นี่แดงขาลายครับนี่ แดงขาลายพี่น้องนี่ เฮ็ดแซ่บเลยนะครับนี่ คือมีดอกเดียวอะ นี่ นกยูงพี่น้อง บานหมดเลยพี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ้งนกยูงก็ได้ บานหมดครับ ดอกนี้แฮงใหญ่ครับพี่น้อง เอาได้บ่นี่ เอาบ่ เบียดขี้หินนี่พี่น้องมั้ง โอ้ ได้อยู่ครับ ทันได้เฒ่าอยู่พี่น้อง เผิ้งคามครับผม พี่น้อง ดอกหนึ่ง กล้องก็ตั้งบ่ได้เลยพี่น้อง ถือเอาเลย ดอกหนึ่ง สองดอกครับพี่น้อง โอ้ พีกดอกหนึ่งพี่น้อง ทางต่อพี่ นี่ครับดอกหนึ่ง ดอกนี้งามครับ สามดอกครับผม สามดอกสามดอก อย่างงามเลยพี่น้องสามดอก อีกดอกนึงครับ โอ้นี่แดงขาลายเด้อพี่น้องเนี่ย แดงขาลาย โอ้บ่แม่นพี่น้องเดียวกัน <laughs> ฉีดเบื้องรูเลยพี่น้อง จุ่มหนึ่งครับ แดงขาลายพี่น้อง โอ้เป็นล่าครึ่งพี่น้อง แต่ว่าเป็นนะครับไม่ผู้เสีย อีกดอกนึงครับ โอ้หมุนกอหญ้าอยู่นะ เครื่องยัง เครื่องแดงขาลายพี่น้อง ขาเหลืองๆเลยครับ นี่เพิ่งแดงขาลายครับผม เห็ดกอครับ พี่น้อง แดงใจวายเลยพี่น้องเอ้ยแต่สวรรค์บ่ เพิ่งแดงขาลายพี่น้อง ดอกนี้ล่มพี่น้องนี่ ดอกนี้คือสิแม่นแมงจ่อขาโอ้แมงจ่อขาอีหลีพี่น้องนี่ นี่ โอ้หมูหน่อยแท้ แดงขาลายพี่น้องย่างแซ่บเลยนี่โอ้ดอกหักแมงเจาะ ว่างกันนี่กันเต็ม อีกสองดอกครับ กำลังงามเลยครับเนี่ย ได้สี่ดอกพี่น้องดอนนี่ สี่ดอก ดอกนี้ แมงเจาะขา แต่ว่าแข็งดีอยู่ครับ นี่อีกจุ่มหนึ่งครับ โอ้นี่นกยุงดงพี่น้อง หัวเขียว มันเห็ดกอพี่น้อง โอ้ยางงามเลยพี่น้อง กูล่ะ ยางงามเลยพี่น้อง มีดก็ไม่ได้เอามา ครับเอาตาว่างไว้ไกลๆนี่พี่น้องแล้วแวะเข้ามาเบิ่งดอนนี่ ว่าเพิ่นสิเกิดว่าก็เกิดอีหลีพี่น้อง ดอกนึงครับ โอ้แดงขาลายครับผม พี่น้องเบิ่งเผิ่งไตไก่พี่น้อง เพื่อเอาได้บ่น้ออย่าเฝ้าเฒ่าเด้อ พุ่นน่ะพี่น้อง พุ่น พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องแดงๆเหลืองๆน่ะพี่น้องแม่เลยเห็ดไตไก่ เผิ่งไตไก่ครับผม เนี่ย โอ้ยเพื่อสิพ้อกันตอนเฒ่าซะบ่หึ เอามาเบิ่งเก็บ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 นำกันก่อนพี่น้อง เฒ่าบ่เฒ่าก็สิรู้มื้อนี้แหละวะ โอ้ยังใส่ได้แน่อยู่พี่น้อง แต่ว่าดอกนี่นี่ คือสิไปนำบ่ได้แล้วล่ะนี่ พี่น้อง เผิ่งไตไก่ครับผม เนี่ยพี่น้องอยู่ใต้หญ้า เนี่ย โอ้ ได้ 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 พี่น้องได้อยู่ เดี๋ยวพี่น้องอีกสองดอกนึง ทางในก็มีครับเนี่ย ครับอีกดอกนึง ยกกล้องเก็บเลยเลยพี่น้อง ตั้งบ่ได้หรอก หก เผิ่งไตไก่ครับผม แกงหวานดีเด้พี่น้อง ยำกึดๆครับนี่ เผิ่งไตไก่ สมชื่อเพิ่นแล้วครับ เบิ่งผลงานเฮาดูพี่น้อง พี่น้อง อีกดอกนึง ไตไก่พี่น้อง อย่างงามเลยครับผม มันดอกน้อยๆก็บ่เห็นเพิ่นพี่น้อง คันดอกซ้ำนี่เลยเห็นง่ายอยู่ อีกดอกหนึ่งครับ นี่อยู่ในกอหญ้าดีดีพี่น้อง เห็ดไตไก่นี่ ดอกหนึ่งครับ ไตไก่คือเก่าเลยพี่น้อง ไตไก่ ไตไก่ พี่น้อง พ้อแดงขาลายแล้วครับบัดนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ดอกพี่น้อง แดงขาลาย แดงแซ่บเลยพี่น้องนี่ โอ้ ขาเหลืองไงไฮ พิงต้นไม้อยู่พี่น้อง ขาเรียงดีจัง นี่ดอกนึง โอ้ดอกนี้งามคักนี่ครับพี่น้อง งามบ่พี่น้อง แกงย่างเสียบเลยครับนี่ เพิ่งแดงขาลายนี่อีก3ดอกพี่น้อง ดอกนี้แบกหินนั่นพี่น้องนี่ งาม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  แมงขาลาย ของเคี้ยแล้วบ่นี่ มีพวกของหัวหัก3ดอกเนาะ เป็นเงาเลยพี่น้อง เป็นเงาเลยไปที่ไหน โอ้งามแท้นี่แม่ พี่น้องงามบ่ ปาด มันเป็นเงาเลยปาดเป็นเงาไปเลยเนาะ นั่นน่ะเฮ้ยงามครับ เพิ่งไก่ไก่มูนี่พี่น้อง แมงกัดขา มีหดเห็ดแดง มันเพิ่งไก่ไก่เลยครับเนี่ย โอ้ยางงามเลยเนี่ย โอ้เดี๋ยวเป็นบ่พอกันเนาะนี่เนาะ หลายดอกอยู่ครับ ดอกนี้ โอ้ยฟองเน่าถิ่มกับฟองนั่นพี่น้อง เน่าถิ่มกับฟองกันพี่น้องมั้ง อู้ว่าท่านนี่เน่า แม่งเจาะซื่อๆโอ้ดอกนี้ไปบ่ได้แล้วนี่พี่น้อง นี่ดอกนึง นี่ก็ไปบ่ได้แล้วนี่ ลุ่มงอยแล้ว เบิ่งพี่น้องเบิ่งเห็ดเผิงไตไก่ <laughs> หมูที่เขาเก็บว่าหั่นพี่น้องเบิ่ง ครับหลังจากที่เก็บ เห็ดเผิงไตไก่หมูนี้แล้วก็คือสิได้ งูโค้งอวยเมื่อแหละพี่น้องก็คือสิมาฮอดรถแล้วเนาะพี่น้องเนาะจังมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องฮอดรถว่าเฮาได้เห็ดอีหยังเนี่ย ก็ถือว่ามันอยู่ครับผมมื้อนี้ อ่ะพี่น้องมาฮอดรถแล้ว <laughs> พอดีมานั่งรอแม่บ้านอยู่คราวนึงก็มาแล้วพี่น้องแม่บ้านก็มาแล้ว ยามมื้อเว้นเพิ่นบ่ไปนำเฮาดอกพี่น้องไปไผไปมันดอนไผดอนมัน <laughs> หมานบ่เจ้าอ่ะ
จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> ไปไผไปมันจ้า
โอ้ได้เป็นตาอยู่ โอ้เจ้าเอาเห็ดเฒ่าไว้เขาบ่เอาเห็ดเฒ่าเดี๋ยวเอาเห็ดนุ่มๆนี่ลงไป
ดอกงามๆ
<laughs> ได้เห็ดอีหยังแหน่มื้อนี้
โอ้มันคืองามแต่เงานี่แม่
โอ้พอได้
เห็ดผึ่งแดงก็งามเติบอยู่ตัวน่ะ
เห็ดผึ้งแดง
ป้าดเห็
เห็ดกอก็ได้อยู่พี่น้อง เห็ดกอก็ได้
ดกอดอกนี่มันงามแท้
เห็ดกอแดงไงเนาะ
เห็ดไตไก่พี่น้อง
เพิ่งไตไก่ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าก็ค่อนข้างสิไปทางบานหลายเนาะพี่น้องเนาะ ค่อนข้างสิไปทางบานหลาย ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องพอสมควรอยู่เนาะพี่น้อง สำหรับ ก็ขอบคุณ FC ทั้งเก่าทั้งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชมเสน่ห์ลูกอีสาน ก็ขอบพระคุณหลายๆ มาเป็นกำลังใจให้ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มาเอาเห็ดไปแกงนะพี่น้องเด้อ มาดูครับผม